หน้าล้อลายใหม่กับรหัสใหม่ จะได้รถอะไร ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Thisischak Channel นี่ครับคลิปนี้เราก็จะมาแกะล้อสุ่มรถเหล็กจาก Majorette นี่ครับล้อดำๆแบบนี้ครับที่เราเห็นอยู่ตาม เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับราคาล้อละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับข้างในก็จะมีรถโมเดลรถเหล็กสวยๆอยู่ข้างในนะครับ แต่นี่เป็นการสุ่มนะครับบางคนก็ใช้วิชาในการส่องนะครับและสำหรับล้อนี้รหัสใหม่ครับไม่เคยเจอมาก่อน กับรหัส บี เค สองแปดศูนย์หกสองหนึ่ง รหัสนี้เพิ่งเคยเจอล้อแรกครับจะเป็นรถอะไรแล้วเราไปแกะดูกันเลยนะครับ มา ไปดูกันเลยครับ และนี่คือ ทองวิบวับครับรถอะไรครับเนี่ยสีทอง อ้าว และนี่คือ Alfa Romeo ตัวใหม่ครับ สีทองวิบวับเลยครับ มาดูใต้ท้องรถก่อนนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้ยังไม่เคยเจอมาก่อนครับไม่รู้ว่าชื่อรุ่นอะไรกันแน่ เราก็ไปดูใต้ท้องรถนะครับว่ารถคันเนี้ยรุ่นอะไร Alfa Romeo Giulia ครับกับรหัส บี เค สองแปดศูนย์หกสองหนึ่ง ตรงกับ รหัส หลังล้อตลับเลยครับสองแปดศูนย์หกสองหนึ่ง นี่ครับเป็นรถสีทองวิบวับตัวล่าสุดนะครับ Alfa Romeo Giulia ครับ อันนี้รถก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากครับสีทองเงาครับ ดูล้อก่อนครับล้อเป็นล้อใบพัดครับ อ่า แหมเป็นไงครับสวยครับเวลาหมุนนี่ครับ ครับกระจังหน้าครับโลโก้ครับ นี่ครับ Alfa Romeo ครับนะ สไตล์เขาเลยครับด้านหน้าแบบนี้ครับ ไฟหน้าเป็น พลาสติกใสสีดำครับ ฝังเข้าไปครับ กระจกเป็นกระจกใสครับออก ทึบๆหน่อยครับกระจกหลังก็ ใสสีดำครับ รถรุ่นนี้จะเป็นรถสี่ประตูครับแต่เปิดประตูได้แค่สองประตูครับ นี่ครับ นี่ครับ ตื่นเต้นครับมือสั่นครับ นี่ครับ เปิดประตูได้ครับ พวงมาลัยซ้ายครับ ด้านท้ายครับ ไฟเป็นแบบแต้มสีครับ โลโก้สัญลักษณ์ครับ นี่ครับ Alfa Romeo ครับ สีทองรอบคันนะครับ ข้างบนก็เงาวิบวับเลยครับ ตัวนี้เป็นทองตัวใหม่ล่าสุดของมันต้องมีนะครับ ครับ และนี่คือ Alfa Romeo สีทองตัวใหม่ล่าสุดจาก Majorette ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ